ทุกคนนะครับวันนี้ผมไปได้อุปกรณ์ตัวหนึ่งมาเป็นอุปกรณ์วางโทรศัพท์มือถือติดกับรถมอเตอร์ไซค์นะยึดกับบาร์แบบนี้เป็นตัวยึดกับบาร์เดี๋ยวไปดูกันว่ามันใช้งานง่ายมันยึดง่ายไหมไปดูกันไป นี่เป็นอุปกรณ์ที่ผมมาออกมานะพอดีผมเคยใช้อีกตัวหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามัน มันยึดยากแล้วใช้งานยากนะครับอันนี้ผมได้มาใหม่นี่ ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยมันก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นทั่วไปเลยนะครับ อ่าอ้าออกหุบเข้าได้ปกตินะครับถือว่า โอเคแหละแต่มันอยู่ที่วิธีการยึดเนี่ยบางทีบางตัวมันแน่น แล้วก็หมุนยากเข้ายากนะครับแต่ทีนี้ผมรู้สึกว่ามันง่ายเดี๋ยวไปทำให้ดูว่ายึดตรงไหนไป ตัวยึดเนี่ยเขาจะมีสองจุดนี้ที่เราจะต้องยึดนะครับก็คือตรงนี้หนึ่งตัวคือจะต้องเอาตัวนี้มาประกอบเข้าด้วยกันแต่ก่อนที่เราจะประกอบนะเราเอาน็อตตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็ดันเข้าไป แล้วตัวนี้ก็หมุนเกลียวเข้าไปสิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังอ่ะตรงนี้คือเวลาเราหมุนไปอย่าให้มันปีนเกลียวนะครับถ้ามันปีนเกลียวแล้วมันจะไม่แน่นนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวตัวนี้เราจะไปยึดกับบาร์ตรงนู้นนะครับนี่ไปยึดกับบาร์ไป ซึ่งการยึดอะผมชอบตรงนี้แหละคือเราเราไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับเนี่ยไม่ต้องมีหกเหลี่ยมมาหมุนมาขันมาล็อกนะตัวนี้เขาจะมี ตัวหมุนล็อกในตัวเลยซึ่งตัวก่อนอันนี้จะเป็นหกเหลี่ยมจะต้องมีตัวคอยหมุนปรับนะครับซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นี่เดี๋ยวตัวนี้ไปใส่กันไป ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็คลายน็อตออกนะนะอ่าคลายออก พอเข้าไปได้แบบนี้เราก็หมุนเข้ามา หมุนเข้ามา มันดีตรงนี้แหละคือเราไม่ต้องไปมีประแจนะครับเรามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ในตัวของมันเลยเออว่าอย่างนั้นแหละ มีในตัวของมันนะครับเนี่ยล็อกไปเลย แน่นละ มาซึ่งตรงนี้เขาก็ปรับได้นะเพื่อนๆเนี่ยเราก็ปรับได้ มันหมุนได้เนี่ย มันหมุนได้นะ กดด้านข้างออกนะครับ นี่ กดด้านข้างเสร็จปุ๊บเอาโทรศัพท์มาใส่ วางไป พอวางเสร็จปุ๊บกดนะกดตรงกลางเลยนี่แต่มันก็จะล็อกอยู่นะครับนี่เลย คือสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งงานนะผมว่าน่าใช้ซึ่งผมก็จะมี มีตัวชาร์จอยู่แล้วตัวหนึ่งมีบาร์อยู่เวลาผมวิ่งงานหรือใช้งานเดินทางไกลอ่ะผมก็จะชาร์จมือถือแล้วก็วางโทรศัพท์ไปด้วย นะเราไม่ต้องเอามือมาจับถือแบบนี้แล้วนะแบบไหนงานนะถือไปอย่างเงี้ย แบบนี้ไม่ดีแน่นะอันตรายนะครับเอามาวางแบบนี้ดีกว่านี่ นี่นะครับถือว่ามันใช้งานง่ายเลย ตัวนี้ผมว่าติดตั้งง่ายกว่าตัวก่อนหน้านี้ตัวก่อนในนี้ตัวยึดเนี่ยโอ้โหยึดยากมากเลยบางทีเพื่อนๆที่เคยเอาไปอ่ะไปยึดผิดก็มีนะครับซึ่งมันยึดยากจริงๆแหละ ผมว่าตัวนี้ง่ายไม่ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มนะครับ เขามีอุปกรณ์ในตัวอยู่แล้วเราก็ เอามายึดได้เลย เพื่อนอยากได้เดี๋ยวผมวางพิกัดไว้ให้ก็ลองไปหากดดูกันนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีบาร์ก็ใช้เป็นตัวยึดกับขากระจกเอานะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนบ๊ายบายทุกคนยาวมากแล้ว